ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วนะเป็นแนวทาง16 มกราคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยเจ้านี้ดับ10ล่าง แนวทางดับ10ล่างนะ ดับ9นะดับ9ตัวเดียว เจ้าคนราศีเมษ คนราศีเมษ ดับ10ล่างดับ9ตัวเดียวครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับ10ล่าง ดับดับดับ0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9นะ ก็แบ่งปันแนวทางดับ10ล่าง8ตัว ดับ8ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะแนวทางครบ10หน่วยโบนะท่าน ก็แบ่งปัน0 2 3 4 7 8 9 0 2 3 4 7 8 9ขาด1 5 6ก็แบ่งปัน7ตัว ครบ10หน่วยบนขาด3ตัวขาด1 5 6ยังไงก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับท่านนะ แบ่งปันวิ่ง0เน้นบนนะเน้นบนเนาะ9 0 4 0 4การ60วิ่ง0 9 0 4คู่0 4การ60ปรีชานะเจ้าของแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับวันชายแนวทางหลักร้อย6ตัว แบ่งปัน7 6 5 2 1 9 7 6 2 5 1 9นะ ก็แบ่งปัน6ตัวอดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่านนะท่านนะ ต่อไปเจ้านี้กริชThanakrishนะท่านกริชThanakrishแบ่งปันแนวทาง ชุดเต็ม2ตัวบนเนาะ02 03 04 06 14 16 19 62 63 81 82 83 86 92 93 96รวม16คู่ รวม16คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้แนวทาง10ล่างนะแบ่งปัน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แบ่งปัน8ตัวนะ แบ่งปัน8ตัวแนวทาง10ล่าง ไปต่อกันใบนี้ครับนะเจ้านี้ดังเม็กไซ แบ่งปันแนวทางดับหลักร้อยดับ9นะ ดับ9นะดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากครับ อดีตที่แล้วก็ดับ5นะอดีตที่แล้วหลุดนะอดีตที่แล้วก็หลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9 1ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ก็แนวทางบนแบบ2ตัวคู่ขี้ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเป็นขี้ครับท่าน57นะ อดีตที่แล้วก็4 6ผ่าน 4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน57นะท่านดึง5 57ดึง5นะ ยังไงก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ บารมีพญาครุฑนะท่าน แบ่งปันแนวทาง2 2 3 6 7 2 2 3 2 4 6 2 7 2การ55การ55ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อ กันเลยเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุด3ตัวนะท่านกริชThanakrish 059063 0 6 9 1 3 9 1 5 9 2 2 9 2 6 9 3 2 9 3 3 9 3 6 9 4 1 9 4 2 9 4 3 9 4 5 9 4 6 3 4 6 9 5 3 9 5 6 3 5 9 5 7 2 5 7 1 9 7 2 9 7 3 9 7 4 9 7 5 9 7 6 9 8 6 9 9 6 9ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันในทางชุด3ตัวครับนะ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บูน แบบ3ตัวนะท่านใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะสรุปแล้วผ่านนะท่านผ่าน คู่54ผ่านคู่54แล้วก็44ครับท่าน ยังไงเอ็กมินจะอดีตให้นะใบนี้เป็นอดีตเก่านะ ไปต่อกันใบนี้ครับท่านใบนี้คนราศีเมษดับหน่วยล่าง ดับ2ดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียวนะคน ราศีเมษ เจ้าของแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมากครับนะไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบบน8ตัวขาด2ตัว แบ่งปันนะแบ่งปัน9 0 1 2 3 4 5 6ขาด8 7ขาด2ตัว ขาด2ตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมาก สำหรับแนวทางข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับนะเจ้านี้ปรีชา แบ่งปันแนวทางวิ่ง9ตัวเดียว9 0 4 4 9 6 0 6 9 7 4 9คู่6 9 9 4 0 9 0 4 6 0 6 4 7 4 7 1 7 6นะ ใบนี้ก็แบ่งปันหลายชุดนะเจ้าปรีชา เจ้าปรีชาเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ดับล่าง สูตรที่2หนูเบลนะท่าน ดับ0ดับตัวเดียว0ดับ0ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ดับล่างสุดที่1ดับ2นะท่านอดีตที่แล้วดับ5นะเจ้าหนูเบียวนะ เจ้าหนูเบียว เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับท่าน Windy เดี๋ยวท่าน10หน่วยล่าง4ตัว อดีตที่แล้ว7826เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6715 6715ก็ขอบคุณมากครับนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปหน้า คลิปต่อไปครับ ก็ขอสวัสดีครับนะ